สวัสดีท่านผู้ฟังที่รัก วันนี้ข้ามาเล่าเรื่องของขลังที่คนไทยเราคุ้นเคย ได้ยินชื่อกันมาบ่อยครั้ง นั่นคือเขี้ยวหมูตัน เขี้ยวหมูตันไม่ใช่ของขลังธรรมดา หากเป็นของครูบาอาจารย์สายป่าที่รู้จักกันดีในวงลึกลับ มันคือเขี้ยวของหมูป่าเถื่อนที่ไม่มีรากฟัน ฟันตันทั้งโคนเกิดจากหมูที่มีวิญญาณเฮี้ยนแต่กำเนิด ว่ากันว่า หากได้เขี้ยวตันมา แล้วนำไปเสกด้วยอาคมแรงกล้า เขี้ยวนั้นจะมีฤทธิ์คงกระพัน กันกุญไสย กันผี กันปืน และกันตายได้ แต่เงื่อนไขคือต้องเอามาขณะที่หมูยังไม่ตายสนิท ต้องควักออกด้วยตัวเอง พร้อมเสียงบริกรรมที่ถูกต้องที่มาของเขี้ยวหมูตัน ข้าเจอมันในป่าเหนืออำเภอแม่เป่า ที่นั่นมีข่าวลือถึงหมูป่าปีศาจ ตัวมันใหญ่มาก เขี้ยวโค้งเหมือนเขี้ยวเกี่ยววิญญาณ ชาวบ้านเล่าว่ามันเคยลากวัวเป็นตัวตัวเข้าไปในป่า โดยไม่เหลือแม้แต่เสียงร้อง คืนที่ข้าพบมัน ฟ้ามืดสนิท ไร้แสงจันทร์ มีแค่แสงไฟฉายและใจกล้าของพรานมือเปล่า เสียงหมูร้องครืดคราดดังมาจากแนวไผ่ มันเดินสวนลม แปลกกว่าหมูป่าทั่วไป เพราะหมูป่าไม่เคยเดินทวนกลิ่นมนุษย์ พอเงามันปรากฏใต้แสงไฟฉาย ก็ดับวูบโดยไม่มีสาเหตุ ข้าเหลือแต่มีดปลายแหลมและสัญชาตญาณสุดท้าย ข้าพุ่งเข้าใส่ ล้มมันด้วยแรงสุดท้ายและข้าควักเขี้ยวมันทั้งที่มันยังหายใจแผ่ว มันหันมาสบตา ร้องเสียงต่ำในลำคอ ก่อนจะนิ่งสนิท เงารอบตัวกระจายหายไป เหตุลี้ลับหลังได้ของขลัง คืนแรกที่แขวนเขี้ยวไว้เหนือหัวเตียง ข้านอนหลับสนิท แต่สะดุ้งตื่นตอนตีสามจากเสียงขุดดินใต้เรือนเสียงเหมือนเล็บหรือเขี้ยวตะกุยไม้ ดัง ครืด ครืด ทุกสามวินาที ข้าเดินลงบันได ถือไฟฉายส่อง พบรอยดินพูนขึ้นเป็นหลุมตื้นอยู่ใต้บ้าน และกลางหลุมนั้นมีกระดูกหมูท่อนหนึ่งโผล่ขึ้นมา ทั้งที่บ้านข้าไม่มีเลี้ยงหมู คืนนั้นฝันร้าย ฝันเห็นข้านั่งอยู่ในดงไผ่ ล้อมรอบด้วยหมูป่าตาแดงมันไม่กัดข้า แต่ยืนนิ่งมองเหมือนรอคำสั่ง ในฝันข้าเผลอยกเขี้ยวหมูตันขึ้น และหมูทั้งหมดหายวับไปราวกับละลายกับอากาศ มีอยู่คืนหนึ่งที่เกิดเรื่อง เป็นตอนที่ข้ากำลังเดินป่าคนเดียวในเขตชายแดนตะวันตก ระหว่างทางกลับที่พัก ข้าสังเกตว่ามีร่องรอยคนติดตามอยู่ไม่ห่างนัก เป็นรอยเท้าหลายคู่ เหมือนตั้งใจสะกดรอย ข้าจึงตัดสินใจเร่งฝ่าเท้า ลัดเลาะผ่านลำห้วยเพื่อกลบร่องรอยตัวเอง พอตะวันตกดิน ข้าหาที่ซ่อนบนโขดหินสูงริมหน้าผา จุดไฟไม่ได้เพราะกลัวจะเผยตำแหน่ง ข้านั่งนิ่งจนได้ยินเสียงฝีเท้าหลายคนใกล้เข้ามาทีละน้อย เสียงกระซิบแผ่วๆ ลอยตามลม พร้อมคำพูดที่ข้าจำได้ติดหู ว่ามันมีของดีอยู่กับตัว ฆ่ามันซะ แล้วแยกกันเอา ข้ายังไม่ทันตั้งตัว เสียงปืนก็ลั่นขึ้นจากแนวไม้ด้านหลัง กระสุนทะลุใบไม้เฉียดหัวข้าไปนิดเดียว ข้ากระโจนหลบหลังโขดหินทันที มือหนึ่งกุมเขี้ยวหมูตันที่แขวนอยู่กับคอ อีกมือกดแน่นบนพื้น ข้าหายใจช้าๆในความมืด รอให้เสียงเงียบลง แต่กลับได้ยินเสียงครืดครืด เสียงคล้ายตีนสัตว์ถากดินเดินวนอยู่ใกล้โขดหิน
แล้วทุกอย่างก็เงียบลงอย่างกระทันหัน เสียงจิ้งหรีด เสียงนกกลางคืนหายไปหมด เหลือเพียงเสียงลมหายใจหนักๆ ที่ไม่ใช่ของมนุษย์ เงาดำขนาดใหญ่ปรากฏท่ามกลางหมอกจาง รูปร่างเหมือนหมูป่าตัวมหึมา ขนาดใหญ่เกือบเท่าคน มันหันหน้ามาหาข้าช้าๆ ก่อนเดินผ่านไปยังกลุ่มคนที่ซุ่มยิง เสียงกรีดร้องดังขึ้นทีละคนทีละคน เหมือนถูกกระชากเข้าเงามืด เสียงปืนลั่นสาดมั่ว แต่ไม่โดนแม้แต่เงา ไม่ถึงสองนาที เสียงทุกอย่างก็เงียบสนิทอีกครั้ง ข้าออกจากที่ซ่อนด้วยมือที่ยังจับเขี้ยวแน่น หวังเห็นร่องรอยคน แต่ไม่มีแม้แต่เงา มีเพียงรอยตีนหมูตัวเดียววนรอบโขดหิน และกลิ่นสาบเน่าคลุ้งในอากาศ เหมือนมีบางอย่างตายไปนานแล้ว แต่เพิ่งผ่านตรงนี้ไป เขี้ยวหมูตันสั่นเล็กน้อยในอุ้งมือข้า อุ่น เหมือนหายใจได้ จากวันนั้นข้าไม่เคยสงสัยอีกเลยว่า เขี้ยวนี้มันเฝ้าข้าอยู่ ผลต่อร่างกายและจิตวิญญาณ หลังจากเหตุการณ์นั้นข้ารู้สึกเปลี่ยนไปบางอย่าง ร่างกายแข็งแรงเกินคนวัยเดียวกัน ไม่เคยป่วยแม้แต่หวัด แต่ในใจเริ่มมีเสียงแปลกๆเวลาอยู่ในที่เปลี่ยว เหมือนเสียงกรนต่ำ เสียงเคี้ยวกระดูก เสียงหมูหัวเราะในความมืด คืนไหนที่ข้าเผลอวางเขี้ยวห่างตัว ฝันจะหนักมาก ฝันว่าตัวเองกลายเป็นหมู เดินสี่ขาไปในป่า ไล่กัดผี ไล่กินเงา ข้าเริ่มแยกไม่ออกว่าฝันไหนจริง ฝันไหนไม่จริง เขี้ยวนี้แม้จะปกป้องข้า แต่บางคืนข้ากลัวว่ามันไม่ได้ปกป้อง แต่มันเลือกข้าให้เป็นร่างใหม่ของมัน